สวัสดีค่ะพี่ๆเร็ว
สวัสดีพี่
พะแพงจะมารีวิวอะไรคะวันนี้
รีวิวข้าว
โรงสีข้าวเหรอคะ สีข้าวของยายไป พาเข้าไป พาพี่ๆไป พาพี่ๆเดินไปเลยค่ะ อ่า พะแพงจะพาไปสีข้าวแบบ คนต่างจังหวัดนะคะ พอดีพะแพงมาอยู่บ้านยายค่ะ พะแพงจะพามาสีข้าวนะคะ ไปค่ะ ว้าว หล่นลูกไหนมีไปดูรออยู่นี่ ไปคน โอเคไหมคะ พาพี่ๆไปดูอะไรอีกคะ พาพี่ๆไปดูรถไถปะ พาพี่ๆไปดูรถไถหน้าบ้านปะ ฝุ่นนะลูก ยายสีข้าวฝุ่น ปะ พาพี่ๆไปดูรถไถค่ะ พาพี่ๆไปดูรถไถกันนะคะ ไปเลยค่ะ พะแพงจะไปพาพี่ๆไปดูรถไถนะคะ รีวิวบ้านยายนะคะวันนี้ อื้อหือ <laughs> ไหนคะนี่ลูกรถไถ อันนั้นรถคีบลูก แล้วรถคีบอ้อยนะคะ ยายเป็นเกษตรนะคะ ยายทำไร่อ้อยนะคะ ยายทำไร่อ้อยนะคะพี่ๆ พะแพงก็จะมาเป็นชาวไร่นะคะ ขับรถไถให้พี่ๆดูนะคะ ไปเลยค่ะ อึ๊บ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ค่ะ วันนี้ขอสต็อป เอาน้องขึ้นแป๊บนึงนะคะ ไม่ต้องถอดหรอกลูก ไม่ต้องถอด ขับได้เลยค่ะ <laughs> พะแพงก็นั่งเล่นทุกวันค่ะ หนีแม่พาพะแพงหนีโควิดมาอยู่บ้านยายค่ะ <laughs> หนีโควิดมาอยู่บ้านยายใช่ไหมคะ ลงโรงเรียนไม่ไปแล้วใช่ไหมคะ <laughs>
ที่จิ้มมามี
ค่ะ บ๊ายบายพี่ๆหน่อยค่ะ ไปแล้วนะคะ แวะมาทักทายพี่ๆนะคะ อุ้ย อุ้ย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  ไม่ได้ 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 เล่นกุญแจไม่ได้ เดี๋ยวสตาร์ทรถ เอาบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่ๆหน่อยค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามพะแพงด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามให้ฟังด้วยนะคะเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
เก่งมากค่ะ พะแพงก็ไม่ค่อยมีคลิปเนาะ ฝากพี่ๆด้วยนะคะ